ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เราเคยได้ยิน ภาษิตคำหนึ่งว่า หมาหัวเน่า หมาหัวเน่าหมายความว่า อยู่กับใครแล้วเนี่ยคิดแต่สิ่งไม่ดี ฟังสิ่งไม่ดีแล้วมาใส่สมอง ไม่ตรองด้วยปัญญา หมาหัวเน่ามันก็อยู่ที่ไหนไม่ได้ เกิดเป็นปัญหา มีเรื่องเล่าไว้ว่าที่วัดราชบพิตร ที่สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ปัจจุบัน ประทับอยู่นี้ ในครั้งก่อนมีสมเด็จพระมหาอาสพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ประทับอยู่ วันหนึ่งก็มีพระมาบอกว่าฝ่าพระบาท สงสัยว่าวัดเราจะไม่สะอาด ถามเป็นไง หม่อมฉันเห็นว่า สุนัขตัวหนึ่งเนี่ย มันไปนอนตรงนี้ ได้พักหนึ่งมันก็วิ่งไปตรงนั้นไปนอนใหม่แล้วมันก็วิ่งไปวิ่งไป 3-4 วันมาแล้ว สงสัยวัดเราจะไม่สะอาด สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์บอกความจริงวัดเราก็สะอาดนะ แต่ที่ ขออภัยที่สุนัขมันนอนไม่เป็นสุขเนี่ย แสดงว่าหัวมันเน่า ไปดูที่หัวมัน มันมองไม่เห็นหัวมัน พระรูปนั้นเข้าไปดูจริงท่านหัวมันเป็นแผล แล้วมีแมลงวันมาตอมแมลงวันก็ไข่หนอนไว้ แล้วมันก็วิ่งล็อกอิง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 ไปนอนแล้วมันก็นอนไม่หลับ สมเด็จพระราชพระองค์นี้ท่านก็เลยตรัสว่า จำไว้นะ สุนัขตัวนี้ก่อนจะมาอยู่กับเราทำไมหัวมันแตก ก็เพราะ มันคิดไม่ดี หรือมันไม่ดีต่อเพื่อนมันมันจึงโดนกัด แล้วหัวมันเป็นแผลเป็นหนอง มันก็มาอาศัยวัดเมื่อมาอาศัยวัดแล้ว มันก็โทษวัดว่าไม่สะอาดเพราะฉะนั้นเป็นคนเนี่ยอยู่กับใครก็แล้วแต่ ต้องคิดในด้านดี อย่ามองทุกคนในด้านร้าย และอย่าไปฟัง ไอ้เพื่อคนแมลงวัน ที่จะเอาสิ่งไม่ดีมาหยอดใส่หยอดใส่หยอดใส่มันหยอดหนอนใส่หัว เพราะฉะนั้นการเกิดเป็นคนเนี่ย คิดแบบ positive thinking ถ้าคิดทุกอย่างเป็น negative หมด เราก็อยู่กับใครไม่ได้แม้แต่คนในครอบครัว